ลายพาดกลอน ตอนที่ห้าสิบแปด บทประพันธ์ของสิงขอน ขณะนั้นสินสมุทรซากุและมิโอกะกลับจากการสำรวจที่หน้าผาแดงเห็นสามคนในลักษณะนั้นหัวหน้าทีมก็โวยวาย เฮ้ยเมื่อไหร่พวกลือจะเลิกกัดกันสักทีวะ มิโอกะผวาเข้ามาที่ปิง คนไม่เป็นอะไรนะทำไมชกต่อยกันทุกวันแบบนี้ด้วย คุณถามชินกับช้อยดูสิครับทำไมถึงต่อยกับผมทุกวัน และทำไมสู้ผมไม่ได้ทั้งที่สองต่อหนึ่ง ไอ้ปิงทำไมเยาะเย้ยอย่างนี้วะชินสวนกลับเราไม่ได้เยาะเย้ยแต่พูดความจริงตั้งหากเอาละเอาละไม่ต้องมาโต้คารมกันอีกไอ้ชินไอ้ช้อยมีอะไรเอามาให้อ้วกกินหน่อย ได้ครับเจ้านาย สองพี่น้องรีบไปจัดการทันทีตามที่สินสมุทรสั่ง ปิงลื้อเข้าไปข้างในกับอ้วมีเรื่องจะปรึกษาครับคุณสิน สินสมุทรและซากุเดินเคียงคู่กันเข้าไปในเหลือบหินอันกว้างขวางมิโอกะเดินเคียงคู่กับปิงตามเข้าไปติดๆโดยที่สาวญี่ปุ่นผิวขาวเหมือนหยวกกล้วยชั้นในคอยที่จะคุยกับเขาเบาๆปิงฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เราพบเครื่องหมายทุกอย่างแล้วแสดงว่าคุณพาเรามาถูกทางเขาเฉยไม่ยอมโต้ตอบ คุณไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอฟังแต่ไม่สนใจน่าจะสนใจสักนิดมันมีมูลค่ามหาศาลทีเดียวหากเราได้ไปทุกคนสบายไปทั้งชาติคุณก็ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ปิงยังคงเงียบงัน ในที่สุดทั้งสี่ก็เดินมาถึงชั้นในสุด ชินกับช้อยก่อกองไฟไว้ห่างๆเพื่ออาศัยแสงสว่างกับความอบอุ่นของมันทั้งยังได้อุ่นเรชั่นด้วย เมื่อต่างนั่งลงสินสมุทรก็หันมาเอ่ยกับปิง ลื้อนำทางมาถูกต้องหมดแล้วเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ให้ลื้อนำตัดเฉียงขึ้นไปโดยทำมุมสี่สิบห้าองศาเรียกง่ายๆว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะพบบึงหาดหน้าขวางหน้าอยู่จากนั้นให้เดินเลียบบึงขึ้นไปเรื่อยๆเอาแค่นี้ก่อน ได้ครับ ลือเคยเดินผ่านมาทางนี้บ้างไหม สินสมุทรถามต่อไม่ครับแค่เดินเฉียดเฉียดแค่นั้น เออคุณสินครับอะไรป่ามันอันตรายใช่ไหมครับปิงมาถึงขั้นนี้แล้วลือเลิกพูดได้เรื่องป่าอันตรายมันจะอันตรายแค่ไหนลือก็ต้องพาอ้วสู่จุดหมายปลายทางให้ได้ไม่อย่างนั้นอ้วตำหนิลือแน่ๆ ครับผมมีเรื่องจะบอกคุณสินหน่อยนึงว่ามา เมื่อตอนบ่ายแก่ๆผมเจอคณะของฝรั่งเจมส์และก็ลินดา พาลูกสาวกับเพื่อนลูกสาวมาทัวร์ป่าโดยมีลุงมอยลุงของผมเป็นพรานนำทางหาลือบอกไหมว่ามากะอ้ว บอกครับบอกว่ามาทำไมค้นหาแร่ สินสมุทรหันมาสบตาสาโกะนิดนึงแล้วฝรั่งสองผัวเมียกับลุงของลือไม่ถามบ้างเหรออ้วกับชาวญี่ปุ่นมาค้นหาแร่อะไร ไม่เห็นถามนี่ครับเพราะฝรั่งสองผัวเมียเข้าป่ากับลุงผมเป็นประจำเมื่อสองสามปีก่อนพอมหาลัยของลูกสาวเปิดจึงพามาทัวร์ป่าด้วยแค่นั้นล่ะครับ มันสนุกอะไรนักหนาว่าทัวร์ป่าเนี่ย คนเรามันชอบเสียอย่างครับทำไมต้องมาทัวร์ในเส้นทางนี้ด้วยวะ คุณเจมส์แกชอบไปทั่วพรุ่งนี้เช้าจะมาดูผาแดงตรงนี้ครับคงชอบแน่ๆเพราะเป็นหน้าผาที่สวยที่สุดแล้วจากนั้นล่ะพวกมันจะไปไหน ผู้เป็นพี่เมียถามเสียงกระชากดูเหมือนจะไปเส้นทางเดียวกับเราครับ บึงหาดนาคเหรอครับไปทำห่าอะไร คุณศิลป์ครับฝรั่งเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่เที่ยวจริงๆไม่ใช่หรือครับโดยเฉพาะคุณเจมส์กับภรรยาเป็นนักอนุรักษ์ป่าและก็สัตว์ป่าด้วยเขาย่อมจะรู้ว่าสถานที่ควรไปดูมันมีที่ไหนบ้างแต่อ้วไม่อยากให้มีใครมาเพ่นพ่านแถวนี้นี่ว่า เราไม่มีอำนาจอะไรห้ามเขาได้มีสิวะลูกปืนไง แต่ผมไม่เห็นด้วยหรือต้องเห็นด้วยกับอ้วไม่อย่างนั้นน่าดูชมเชียว เอาละเอาละ มิโอกะรีบเข้ามาเบรกทั้งสองคนมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันหรือคุณจะส่งปิงกลับไปดูท่าทางคุณไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าปิงเอาเสียเลยนะศิล ผมไม่ชอบคนขัดใจผม ก้อนไหนคุณบอกว่าเราจะให้ความคิดเสรีแก่กันและกันเต็มที่ไม่ใช่เหรอ กับคุณและก็สากุเท่านั้นแหละเราสามคนคือหุ้นส่วน สินสมุทรเน้นเสียงดัง ปิงหันหน้าไปทางอื่นไม่พูดจาใดๆอีกกระทั่งชินกับช้อยนำเรชั่นมาเสิร์ฟต่างก็เงียบงันกันไปปิงนั้นพาตัวเองถอยออกมาเพราะไม่มีส่วนแบ่งในเรชั่นแต่เขาก็มีอาหารแห้งคือปลาไหลไฟฟ้าย่างกรอบ มิโอกะตามมายื่นเรชั่นให้โดยที่ไม่ยอมฟังเสียงหล่อนคว้าปลาไหลย่างไปจากมือเขาแล้วกัดกินหน้าตาเฉยปิงจำต้องตักเรชั่นใส่ปากซึ่งเป็นปลาทูน่าก้อนเบ้อเร่อ เมื่ออิ่มหนำดีแล้วสาวญี่ปุ่นยื่นกาแฟเม็ดให้ ออมสิมาล้างขาวปากได้ดีจังเลยขอบคุณครับโอกะมีอะไรเหรอว่าไปสิ เส้นทางข้างหน้าจนถึงบึงหาดนาคอันตรายมากคุณระวังตัวให้ดีด้วยคะขอบคุณที่เตือนฉันก็ต้องฝากชีวิตไว้กับคุณนี่แหละ ภาษิตไทยบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจคะฉันจะช่วยตัวเองก่อนเสมอเออนี้เรื่องที่ฝรั่งมาทัวร์เส้นทางนี้ฉันข้องใจอยู่นะ ข้องใจอะไรเหรอทำไมต้องมาเส้นทางนี้ด้วยแล้วมาช่วงนี้ทำไมกัน ผมก็ไม่ทราบลุงผมคงบอกมั้งว่าผาแดงที่นี่สวยมากน่าศึกษาด้วยยังมีตัวหนังสือจีนหรือญี่ปุ่นแกะจารึกด้วยฝรั่งก็เลยสนใจก็คงมากันละครับ ผาแดงตรงนี้ลุงคุณเคยมาก่อนใช่ไหมครับแต่ผมยังไม่เคยมาเพียงแต่เดินเฉียดเฉียดแล้วคุณสำรวจทั่วหรือยังเห็นหายไปตั้งนานก็เกือบจะทั่วแล้วเจอตัวหนังสือญี่ปุ่นตรงโน้นหรือยังเจอแล้วล่ะครับมันเป็นชื่อทหารญี่ปุ่นครั้งนั้นที่ขับรถผ่านมาทางนี้แล้วแวะพักบริเวณนี้ก็เลยจารึกชื่อไว้เท่านั้นเองรู้ไหมหนึ่งในชื่อนั้นมีปู่ฉันอยู่ด้วยคนหนึ่ง ปิงหันมาจ้องหน้าหล่อนทันทีก็เลยเขียนแผนที่ให้เพื่อไปค้นหาทองคำแท่งที่ฝังอยู่ในถ้ำข้างหน้าโน่นขาโอ้โอกะผมบอกคุณอีกครั้งอย่าให้ผมยุ่งด้วยเป็นอันขาดผมขอนำทางเพียงอย่างเดียวแค่นั้น ชินกับช้อยถูกสินสมุทรกวักมือเข้าไปนวดให้ส่วนซากุนั้นนอนหลับไปแล้วอย่างง่ายดาย มีโอกาสนั้นนั่งคุยอยู่กับปิงห่างออกไปอีกฟากหนึ่งพูดจาอะไรแทบไม่ได้ยินถ้าไม่ตะโกน หรือสองคนมีงานเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งอะไรเหรอครับเจ้านาย ช้อยถามเบาๆโดยบีบนวดบริเวณด้านหลังไปด้วย เก็บฝรั่งพวกนั้นให้หมดจะได้ค่าจ้างเพิ่มอีกแต่ก่อนจะเก็บต้องได้รับอนัตสัญญาณจากอ้วก่อนเข้าใจนะ ครับทำไมต้องเก็บด้วยลืมไม่เห็นเรื่องไงช้อยพวกฝรั่งทัวป่าเส้นทางเดียวกับเรามันจะต้องมีอะไรสักอย่างสิอ้วถึงได้บอกไงเห็นท่าไม่ดีต้องเก็บทันทีแต่รอสัญญาณจากอ้วก่อนอ้วจะบวกค่าหัวให้อีก ตกลงครับเจ้านาย ชินรีบบอกและรีบถามแล้วไอ้ปิงล่ะเมื่อไหร่เจ้านายจะให้สัญญาณเก็บมันสักทีผมสองคนแค้นมากทำอะไรมันไม่ได้สองครั้งสองคราวมาแล้ว เก็บตอนนี้ก็โง่สิใครจะมานำทางให้วะ ก็เจ้านายพบแล้วไม่ใช่เหรอสมบัติน่ะ พบกระเตี่ยลื่นน่ะสิยังอีกไกลแต่ก็มาได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อะไรกันครับเจ้านายเห็นพูดกันตลอดทางว่าพบเป้าหมายแล้วทำไมบอกว่าได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับ ก็มันยังมีที่หมายอีกมากที่จะต้องคลำทางไปพวกลืออย่าลืมนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกือบห้าสิบปีมาแล้วทุกอย่างมันเลอะเลือนไปหมดตอนนั้นไม่เหมือนตอนนี้ทุกอย่างจึงยากลำบากดีนะที่ได้ไปนำทางไม่เช่นนั้นจอดแต่ยกแรกแล้ว ชินรีบสอดขึ้นครับให้สัญญาณเมื่อไหร่ผมระเบิดขมองมันทันทีก็แล้วกันเจ้านาย มีอะไรอีกวะชิน หลืบหินตรงนี้สะดวกสบายมากกว้างขวางเราวิมานเจ้านายชามญี่ปุ่นใบนั้นผมขอล้างต่อนะครับเพราะบรรยากาศมันให้จังหรือหมายถึงครับผมขอเจ้านายสั่งให้คุณโอกะกลับมานอนด้วยพอดึกๆผมจัดการเองได้อ้วไม่มีแรงเลยหรือสองคนจัดการต่อเหอะโอกะมานี่สิ มีโอกะพลาจากการอีออกับปิงซึ่งปิงรู้สึกโล่งอกเนื่องจากอยากจะอยู่คนเดียวจะได้มีเวลาคิดถึงรติบดี ที่สำคัญที่สุดจะได้ไม่ผิดใจกับใครๆโดยเฉพาะสินสมุทรพี่เมียของตนเองและที่เขาต้องต่อยกับสองพี่น้องหนุ่มร่างยักษ์อยู่ทุกวันก็เพราะเข้าไปปกป้องมิโอกะจากการถูกสองพี่น้องจะข่มขืนนั่นเอง สาวญี่ปุ่นหุ้นส่วนสำคัญในการหาที่ซ่อนทองคำแท่งของทหารญี่ปุ่นเดินเข้ามาย่อตัวนั่งห่างจากสินสมุทรไม่ถึงคืบ คุณมีอะไรเหรอสินอ้าวก็คุยกันนะสิเฮ้ยหรือสองคนไปนอนได้ ครับเจ้านาย ชินรับคำพร้อมทั้งหลิ่วตาให้สัญญาณกับสินสมุทรนิดนึงก่อนลุกไปกับช้อย มีโอกาสถามอีกคุณมีเรื่องอะไรจะพูดคุยว่ามาสิคะเรื่องนั้นเรื่องไหนก็เรื่องนั้น พร้อมทั้งพูดเขาคว้าร่างงามมากมากกกอดไว้กระซิบที่หู คืนนี้เรามีอะไรกันนะผมต้องการคุณ คุณไม่ง่วงนอนอีกแล้วเหรอคืนนี้ไม่ง่วงหรอกแต่ที่มาร้องนะน่าประเดี๋ยวไฟดับมอดมันก็มืดเองคุณก็รู้เวลาถึงจุดไคลแม็กซ์ฉันลืมตัวเสียงดังอยู่กันแบบนี้ฉันอาย งั้นเรานอนคุยกันสักครู่ก่อนแล้วกัน คุณไม่ต้องผลักอกผมหรอกถึงยังไงผมก็ไม่ให้คุณไปนอนกับไอ้ปิงเพราะไอ้นั่นมันเป็นน้องเขยผมมันไม่เล่นกับคุณหรอกเชื่อผมสิ ไม่ให้นอนคืนนี้คืนอื่นฉันไปนอนก็ได้เรื่องเป็นน้องเขยคุณหรือน้องเขยใครไม่สำคัญถ้าเราจะมีอะไรกันเสียอย่างเราไม่มีอะไรผูกมัดกันอยู่แล้วให้ความสุขกันเล็กกันเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว คุณชอบมันหรือไงคะใครบ้างจะไม่ชอบผู้ชายซิเป็นสุภาพบุรุษทุกกระเบียดนิ้วแถมยังหุ่นสมาด้วย แต่คุณก็ไม่มีวันได้แอมไอ้ปิงหรอกทำไมคุณจะขวางฉันอย่างนั้นเหรอเสน ผมไม่ขวางหรอกแต่ผมจะถามมาคำเดียวว่าลือจะนอกใจน้องสาวอ้วโดยมีอะไรก็โอกะอย่างนั้นใช่ไหม คุณถามแบบนี้คุณต้องการอะไร เพื่อไม่ให้มันไปยุ่งกับคุณไงหรือไม่ก็ให้มันมีสติขึ้น คนนี้ไม่น่ารักเลยศิลแล้วแต่จะคิดแต่ผมบอกคุณว่าไม่มีใครจะเห็นน้องเขยมีอะไรก็หญิงอื่นต่อหน้าหรอก แต่ฉันรู้นะว่าคนไม่ยอมรับเพียงยังคิดที่จะกำจัดด้วย แล้วมันเรื่องอะไรผมจะต้องยอมไอ้คนหลังเขามาเป็นน้องเขยการศึกษาก็ต่ำฐานะก็จนยังก็หมา แต่ปิงเป็นคนดีเขารวยความเป็นสุภาพบุรุษ งั้นไล่ฉันสิฉันจะไปนอนกับปิงเดี๋ยวนี้เลย มันเรื่องอะไรผมจะให้คุณไปนอนกับคนอื่น คุณก็เป็นหมาห่วงกลางใช่ ก็คุณสวยนักนี่โอกะผมก็ต้องครอบครองของผมคนเดียวนี่ผมมีเรื่องจะปรึกษากับคุณนะ เขานึกขึ้นได้จึงรีบขจัดการต่อล้อต่อเถียงกับหล่อนหันมาพูดเป็นงานเป็นการว้ามาสิหล่อนเสียงห้วนผมมอบให้คุณคอยสืบสาวดูว่าฝรั่งสองผัวเมียที่พาลูกสาวมาทัวร์ป่าคราวนี้มีอะไรแอบแฝงอยู่หรือไม่ ทำไมต้องให้ฉันด้วย ก็เพราะคุณชอบอยู่ใกล้ชิดกับไอ้ปิงไงและคุณเป็นผู้หญิงช่างซักช่างถามอาจจะได้อะไรจากไอ้ปิงหรือได้โดยตรงกับพวกฝรั่งเมื่อเผชิญหน้ากันด้วย อ๋อ มีโอกาสถอนใจก็ได้มีอะไรอีกไหมถ้าไม่มีฉันจะได้หลับนอนพักผ่อน นอนก็นอน เขาตัดบทแต่ไม่ยอมปล่อยให้สาวญี่ปุ่นหลุดออกจากอ้อมกอดเพราะอากาศในป่าลึกหนาวเหน็บมาก ดึกสงัด ชินกับช้อยสองพี่น้องที่รอคอยด้วยใจจดจ่อก็คืบคลานโดยอาศัยความมืดสนิทเข้าไปยังที่นอนของสินสมุทร วายร้ายผู้พี่รีบเข้าไปจัดการกับสินสมุทรโดยขยับแข้งขาออกจากการกกกอดสาวญี่ปุ่นช้อยช่วยอีกแรงหนึ่งเดี๋ยวเดียวเท่านั้นสินสมุทรซึ่งหลับสนิทก็ถูกพาขยับออกห่าง ชินเข้าแทนที่สินสมุทรทันทีทำการกกกอดลมโลกขนานใหญ่ เพราะกำลังเป็นโคเถิกจัดพร้อมที่จะขวิดจอมปลวกให้กระจุยในทุกนาที ช้อยนั่งห่างๆคอยทีอยู่ด้วยใจระทึก แต่ก่อนที่กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มโอ้ยวายร้ายผู้พี่ร้องลั่น เมื่อความเป็นชายถูกคนได้เล็บแหลมและก็ต้องเพ่นอ้าวกลับที่นอนตามด้วยช้อยผู้น้องและก็เงียบเสียงกริบไม่ยอมมีเสียงใดๆให้ใครได้ยินอีกแถมยังทำเป็นหลับด้วย มีโอกาสรีบคว้าไฟฉายในเป้สาดส่องดูรอบๆกายอันมืดสนิทกลับไม่พบสิ่งใดแต่พบตัวเองเสื้อผ้าหลุดลุ่ย สินสมุทรรีบขยับเข้ามา มีอะไรเหรอโอกะไม่เอาหน้ากลางค่ำกลางคืน เมื่อกี้หมามันจะเอาอะไรไม่รู้มาเสียบฉันเลยใช้เล็บทั้งห้าข่วนไปหรือว่าเป็นคนไหนขอดูหน่อยสิไม่ใช่ผมหรอกแล้วเป็นใครผมจะไปรู้เหรอเอาหน้าหลับนอนได้ละสากุตื่นแล้วมั้ง ฉันคงนอนไม่หลับแล้วเผลอๆใครเอาอะไรมาเสียบอีกงั้นผมอนุญาตให้เป็นนอนใกล้ๆไอ้ปิงเอ้าไม่ว่าอะไรแน่นะ อนุญาตแล้วไง ดีฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ว่าเสียวแทนชิบหายเลยแค่มีแผลนิดเดียวเจ็บจะตายนี่เจอเล็บทั้งห้าเล็บควรอาวุธลือใช้การไม่ได้อย่างน้อยสามเดือนเลยสินสมุทรพึมพำ คุณพูดอะไร เปล่าเปล่าคุณไปนอนใกล้ๆปิงเหอะผมจะหลับต่อละ ตะวันสายโด่ง สากุมิโอกะและสินสมุทรตื่นนอนรีบล้างหน้าล้างตาซึ่งปิงและช้อยจัดเตรียมน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่หรือชาวหลังเขาเรียกบอกคอกเมื่อล้างเสร็จทั้งสามปรีเข้าหากองไฟที่หน้าหลืบหินเพราะอากาศยามเช้าที่นี่หนาวเหน็บเข้ากระดูก ช้อยรีบส่งกาแฟกับขนมกระป๋องให้ทั้งสามรับไปรับประทานด้วยความหิวโหยเพราะร่างกายใช้พลังงานไปมาก ปิงยังคงนั่งผิงไฟเผาข้าวหลามหอมฉุยอยู่อีกกองไฟหนึ่งห่างออกไปราวๆเจ็ดแปดวา มีโอกาสขยับก็ไปนั่งชิด ยื่นส่งขนมกระป๋องให้เขารับเอาไปแต่โดยดีใส่ปากเคี้ยวเบาๆสาวญี่ปุ่นทำท่าจะป้อนกาแฟแต่เขาโบกมือไม่รับเพราะไม่ชอบดื่มก่อนอาหารนอกจากดื่มหลังอาหารเท่านั้น สินสมุทรเหลียวหน้าเหลียวหลังลอกแลกช้อยรู้ทันจึงขยับเข้าไปชิดรีบบอกเสียงกระซิบ พี่ชินป่วยอย่างว่าเดินไม่ได้ครับเจ้านายเฮ้ยอย่างว่าอะไร ผู้เป็นนายถามเสียงกระซิบก็โดนนางแมวญี่ปุ่นข่วนทั้งห้าเล็บเมื่อคืนไงเจ้านายไอ้นั่นทั้งพวงเลือดสาดอักเสบบวมเป่งนอนสมไข้จับด้วยบ้าแล้วกันก็เดินทางไม่ได้นะสิไม่ได้หรอกครับ ถามจริงๆเหอะพวกลือทำมีท่าไหนกันวะถึงพลาดท่าได้ว่าอุตส่าห์แผ้วถางทางให้ดิบดี ผมก็ไม่ทราบเพราะผมกำลังรอล้างชามจากพี่ชินอยู่ดูเหมือนพี่ชายผมจะห้าวไปนิดเห็นอย่างนั้นนะครับถ้าใจเย็นๆสักหน่อยก็คงเรียบร้อยไปแล้ว นี่แปลว่าครับยังไม่ได้เข้าได้เข้าเข็มเลยกำลังจะ พอพอไม่ต้องพูดละแบบนี้ว่ารู้แล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับไอ้ชินโอ้ยทำอะไรบุ่มบ่ามมันก็เสียการอย่างนี้แล้ววะตกลงจะเอายังไงว่ามาไอ้ช้อย ขอให้เจ้านายพักสักวันพรุ่งนี้พี่ชินคงค่อยยังชั่วและก็เดินทางได้ครับ เออวะพักก็พักแม่งเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆแทนที่จะรู้ผลเร็วกลับช้าไปอีกวันหนึ่งหรือรู้มาช้อย เมื่อพวกอ้วเจอของแล้วหรือสองคนก็พอได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งไปด้วยรับรองสบายกันทั้งชาติเลยแหละจะบอกให้ ครับผมกับพี่ชายขอขอบพระคุณเจ้านายอีกครั้ง เฮ้อลืมไปดูไอ้ชินมันเอาหยูกยาให้มันกินด้วยอย่าลืมอาหารการกินด้วยนะว่าจะพูดจากับคุณสากุและก็คุณโอกะเรื่องงดการเดินทางหนึ่งวันครับ ช้อยล่าถอยเข้าไปในหลืบหินที่พัก สินสมุทรเลยถือโอกาสบอกสากุเรื่องเลื่อนการเดินทางเพราะชินป่วยลุกไม่ขึ้นแต่ไม่บอกถึงเรื่องนั้น ญี่ปุ่นหุ่นล่ำสันพยักหน้ารับรู้แล้วก็ไม่เอ่ยอะไร เย็นของวันนี้หนานเมืองต้องใจระทึกเพราะพ่อเลี้ยงทองแดงและรติบดีบึงเจ้าโฟวินเข้ามาในเหมืองราวกับเกิดศึกเหนือเสือใต้โดยเร่งเครื่องยนต์กึกก้องจากนั้นรติบดีก็กระโดดลงจากรถในหน้าที่คนขับ คุณอ้อพี่หนานพี่ปิงไปกับพี่ศิลใช่ไหมครับทำไมพี่หนานไม่เหนียวล้างไว้เพื่อรอให้ฉันกลับมาซะก่อนรติบดีถามเสียงดังใบหน้าสวยเครียดจัด หัวหน้าคนงานหน้าใครจะร้องไห้ผมผมไม่กล้าจะทัดทานคุณศิลหรอกครับมาถึงเช้าไปบ่ายเลยครับปิงเองก็ทัดทานคุณศิลไม่อยู่ทำไมจะไม่อยู่ก็บอกว่ารอฉันกลับมาก่อนสิรอแค่วันสองวันจะตายกันหรือไงทีพี่ศิลอยู่ญี่ปุ่นเป็นปีๆไม่ยอมกลับเมืองไทยยังอยู่ได้นี่อยู่รอน้องกับพ่อแค่สองวันรอไม่ได้รีบเข้าป่าหาอะไรกันแน่ไปคนเดียวยังไม่พอพาปิงไปด้วยฉันไม่พอใจเลย พ่อเลี้ยงทองแดงเข้ามาตบไหล่บุตรสาวแสนสวยและก็เอ่ยเบาๆ ใจเย็นๆลูกเย็นได้ไงคะคุณพ่อนี่จะต้องพาปิงไปฆ่าแง่เลยหนานเมืองตกใจเบิกตากว้างละล่ำละลักถามเอ๊ะคุณอ้อพูดอะไรนะครับที่ว่าพาปิงไปฆ่า ก็พี่ศิลป์นะสิฉันแวะบ้านพี่ลำพูนญาติญาติบอกว่าพี่ศิลป์ไม่พอใจที่ฉันแต่งงานกับปิงหาว่าปิงเป็นคนหลังขาวไม่มีสมบัติพัสถานอะไรไม่มีความรู้ด้วยเคยลั่นปากกับญาติญาติว่าจะต้องฆ่าปิงให้ได้แล้วนี่มาถึงก็ขู่เข็นให้ปิงพาเข้าป่าเลยไม่พาไปฆ่าจะพาไปทำอะไรพี่หนานว่ามาสิเออผมผมมัวแต่เอออาอยู่นั่นแหละพวกเข้ามาด้วยกันกี่คนมีใครบ้างบอกแล้วพี่หนาน มาด้วยกันสี่คนเฮ้ยห้าคนครับเป็นญี่ปุ่นชายหญิงหนึ่งคู่นอกนั้นก็มีลูกน้องคุณศิลป์อีกสองคนครับ ญี่ปุ่นผู้หญิงสวยไหมอายุเท่าไหร่น่ารักดีครับรุ่นรุ่นคุณอ้อนี่แหละไม่น่าไว้ใจ แต่ผมดูดูแล้วเป็นแฟนคุณศิลป์มากกว่าครับแฟนใครก็ช่างฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นพี่หนานเตรียมตัวเตรียมคนเตรียมเสบียงพรุ่งนี้เช้าฉันจะตามไปพี่หนานเป็นคนนำทางเออแล้วแล้วใครจะดูแลเหมืองล่ะครับทิ้งไว้อย่างนี้แหละ